สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้เราก็มาร้านข้าวเปียก ร้านอุ้ม รัก นะคะอุ้มรักนะคะ ร้านอุ้มรักอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะพา FC มาทานนะคะมี หมกไข่กระทะ แล้วก็จะมีข้าวเปียกเส้นแล้วก็จะมีโจ๊กนะคะ ก็มีขนมโอ้ยขนมเทียนนี่ไส้เค็มใช่ไหมคะ ไส้เค็มนะคะ ก็มีไก่แล้วแต่ใครอยากเลือกอะไรนะคะก็มีข้าวเปียกเส้นก็มี โอ้มีหลายอย่างนะคะ FC น่ากินมากเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะ FC น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะ ใครแวะมาแถวนี้ก็แวะมาทานได้นะคะ ร้านอุ้มรักนะคะข้าวเปียกเส้นร้านอุ้มรัก น่าทานมากเลยสะอาดมากเลยนะคะ FC โอ้น่ากิน ยายชอบวันนี้ <laughs> ชอบอะไรชอบก้อนๆชอบน้ำมัน ใช่ชอบน้ำมัน ค่ะ ชอบน้ำมันนะคะ เอากล้องมาผิดตัวเลยกลับหน้ากลับหลังไม่ได้นะคะสิยายหยิบกล้องผิดอีกอันนึงมันอยู่ในรถยายเลยไม่ได้เอามานะคะ ก็เลยกลับหน้ากลับหลังไม่ได้เอามาผิดตัว
นี่ก็ซอสพิเศษ
น่าทานมากคนเยอะแต่เช้าเลยนะคะ ร้านข้าวเปียกเส้นอุ้มรักนะคะ เขาเรียกถนนอะไรคะนี่ เขาเรียกถนนอะไรคะ
ถนนโพสีด้วยนะ
ถนนโพสีนะคะตลาดโพสีก็อยู่ ถนนโพสีนะคะแล้วมันก็จะผ่านตลาดโพสีด้วยแล้วก็ผ่านร้านแหนมเมืองด้วยนะคะ เราก็มาหลายคนนะคะมากับคุณแม่แซมมี่น้อยนะคะแล้วก็แม่น้อยอุดรนะคะ
สวัสดีจ้า
นี่นะคะเราก็จะมาทานกันนะคะวันนี้ มาทานโจ๊กกัน อร่อยไหมคะ
ยังไม่ใช่ไส้หมู
เขาเรียกไส้ถั่ว นี่มาแล้วข้าวเปียกเส้นนะคะ
เปียก
แม่น้อยอุดรได้แล้วนะคะที่ ร้านใหญ่มาก ค่ะ เอาข้าวต้มให้แม่
ไหนอะ
นี่ข้าวต้ม นี่น่าทานมากนะคะ FC มาทานตอนเช้ากัน อันนี้ข้าวต้มนะชามเริ่มเลยนะคะ FC โอ้
มา กินโจ๊ก ข้าวเปียกเส้น อาหารเช้า
มาทานด้วยกันนะ
นี่โจ๊กจ้า
ค่ะ
มาเร็วๆมาทานด้วยกันค่ะ
มาเด้อมากินกับแม่น้อยเด้อ
ข้าวเปียกเส้น ร้านอุ้มรักนะคะ อยู่ถนนโพสี
หน้าเซเว่น
หน้าเซเว่นเลยนะคะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเปียก
หาง่ายนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ
สมัยก่อนนี่ร้านแม่น้อยอยู่นี่ที่หลังคาแดงดำๆ
ไปทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยายจะทานให้ดู
ร้านเสริมสวยกับอินเทอร์เน็ต
อ๋อเธอทำสวยเหรอ
จ้าอินเทอร์เน็ตด้วย ยาย ไอ้กุ้งมันอายุเท่าไหร่35บ่ อัน ยายตอนนี้อยู่กับ คุณพี่เพิ่นมาจากอเมริกา เอาแค่นี้กันเด้อกินข้าวเพิ่นกินข้าวกันถามอายุ เออ มื้อนี้เฮ็ด พาเพิ่นเที่ยวในอุดร คืนก็นอนนำเพิ่นที่ละ แค่นี้กันเด้อ
มา FC มากินด้วยกันนะคะ โอ้ กระดูกหมูมาเป็นดุ้นเลย
รุ่นรุ่นก็เลย
โอ้โหกระดูกหมูมาทั้งดุ้นเลยนะคะ FC ยังไงเนี่ย กระดูกหมูมาทั้งดุ้นเลย
จะใส่ตอน
ไม่
ทำพริก
ทำคลิป
ชอบปรุงก็ปรุงเอานะไม่น้อยไม่ปรุง พอดีเลยเดี๋ยวเราไม่ต้องปรุงเลยนะ
ไม่ใส่แต่น้ำ มัน
อร่อยไหม
เขาเรียกอะไรนะ เล้งใช่ไหมกระดูกเล้ง มารุ่น อร่อยมาก
ร้านนี้มีไข่กระทะขนมปังปิ้ง อาหารเวียดนาม
คนเยอะมาก
อันนี้ต้นตำรับนะอยู่หน้าแหนมเนืองกินที่แหนมเนือง
เส้นก็นุ่มมาก เส้นนุ่ม
ห้องแอร์ก็มี เจ้าของร้านเสียแดงเมียเขาประจำ
อร่อยค่ะ FC
โอ้ช้างมาคุยกับว่าเป็นร้อน
เยอะ คนซื้อกลับบ้านก็เยอะ
เต็มร้านเลยเนาะเต็มร้านเลย
บางเป็นอาหารเอา
ไม่ต้องนั่งทำได้
ที่อเมริกาอันนี้นะแต่วันเราสอง
รอ แดดเนาะ
ก็มันก็ไม่แพงมันก็แค่6 เหรียญ
แต่ก่อนนี่ถ้วยละ10 บาทนะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นถึงเท่าไหร่ ตอนแม่น้อยเปิดร้านเสริมสวยเนี่ย ค่ะ
ขึ้นราคา
เปิดร้านเสริมสวยกับอีกที่หนึ่งคู่กัน
แล้วเจ้าทำผมเป็นนะ
จ้าง ลูกน้องสี่คน เอเวอร์ซีรีส์เปิดไหม
เดี๋ยวกินก่อนด้วยจ้ะ เพราะว่าให้หมูไปขายก่อน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ลอตเตอรี่ไม่เป็น แต่ใต้ดินไม่ได้ ผิดกฎหมาย ลงที่ไม่ได้